สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีทุกคนสวัสดีแฟนคลับ วันนี้ผมจะมาชมบรรยากาศตอนเช้านะครับก่อนจะเปิดร้านนะครับของปอเฮงโอชาเป็ดย่างสาขา สนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ เราจะไปดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เช้าๆนี้เราก็จะ ยังไม่เปิดนะฮะแต่ว่าก็เริ่มเตรียมของเรียบร้อยละบรรยากาศเช้าๆก็จะเงียบหน่อยนะครับ แต่พื้นที่จอดรถก็จะเยอะหน่อยนะครับ จอดได้ หลาย ฝั่งนู้นก็จอดได้ครับ นู่นนะครับ นั่นก็จอดได้นะครับ จอดรถจอดลาสะดวกสบายนะครับบรรยากาศดีนะฮะ อาหารอร่อยนะครับ เป็ดย่างเราทำเองนะครับ นี่นะครับมันก็เป็นบรรยากาศที่ เช้าเช้า ยังไม่เปิดร้านก็ กำลังเตรียมของกำลัง ทำอะไรนะครับ เราเข้ามาในร้านนะครับ อันนี้ครับ ตอนนี้เราเป็ดเราก็พร้อมขายแล้วนะแต่ว่า ตอนนี้คือก็ เป็ดก็พร้อมขายแล้วนะครับ แต่ว่าเปิดเก้าโมงนะครับ เปิดเก้าโมงนะฮะ ตัวนี้คือเอามาขายข้างนอกนะครับ แต่ก็เราเราก็จะมี สำรองไว้ข้างในอีกนะฮะ นี่นะครับ เราก็สำรองไว้ข้างในนะครับ เราทำ สองเตานะฮะเพื่อจะได้ เพียงพอสำหรับการขายให้กับลูกค้านะครับ นี่ก็เป็น เชฟมือหนึ่งนะฮะ กำลังหั่นพริกอยู่นะครับ นะบรรยากาศเช้าๆก็ ยังเงียบอยู่นะคนก็จะเข้าอยู่ประมาณสักสิบโมงครับ ส่วนกาแฟสดเราก็มีนะ ตัวนี้คือกาแฟสดนะครับ เครื่องชงกาแฟนะฮะ นี่กาแฟสดนะครับเราก็มีนะครับ หรือจะชอบบรรยากาศที่นั่ง แบบ แค่นะ เป็นเถียงนาน้อย นะฮะ เราก็มีให้บริการนะครับ เห็นไหมครับ มีทั้งทางบกและทางน้ำนะครับ เนี่ยพื้นที่จอดรถก็เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวนะพื้นที่จอดรถครับเยอะแยะเลยนะครับ ก็จะเยอะหน่อยนะครับพื้นที่จอดเยอะแล้ว รองรับประมาณสักน่าจะประมาณก็หลายสิบคันอยู่นะครับ ตะกร้าเราก็มีขายนะ เราขายตะกร้าด้วยนะครับนี่คือตะกร้าโอท็อปนะครับใบใหญ่นี่คือสองร้อยบาทนะครับ ใบใหญ่นี่สองร้อยบาทนะครับ แต่ส่วนใบเล็กนี่ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อยบาทใบเล็กหนึ่งร้อยบาทนะครับ นะครับใครก็ แวะมาได้นะครับตอนนี้กำลังเตรียมของขมักเขม้นอยู่นะครับ บรรยากาศยามเช้าของปอเฮงโอชาเป็ดย่างสาขา สุรินทร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะฮะ จุดชมวิวที่เราจะทำสะพานทอดออกไปนะครับ มีบ่อปลา ครับมีเถียงนา น้อยนะฮะแต่ รอช่างว่างก่อนนะครับถึงจะสร้างสะพานตรงนี้ข้ามไปนะครับตอนนี้ช่างกำลังทำบ้านอยู่ฝั่งโน้นอยู่นะครับ ครับ เชิญได้นะครับ ตอนนี้กำลังว่างนะครับ ครับ เมนูเราก็มีข้าวหน้าเป็ดนะครับ มีข้าวหน้าเป็ดมีบะหมี่เป็ดย่างนะครับมีบะหมี่แห้งเป็ดย่างก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่างนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ลูกชิ้นแชมป์นะครับนายห้างเพ้งนะฮะ นี่นะครับ บรรยากาศเช้าๆ กำลังดี นะครับ ใครอยากมาถ่ายรูปก็มานะฮะ ถ่ายได้นะครับ ใครอยากถ่ายรูปก็นี่นะฮะจุดถ่ายรูป นะครับ จุดเช็คอินของเรานะครับ โอโรนซ่านะครับ นี่ครับ ก็เป็นโอโรนซ่านะครับ นะครับอาหารเราเป็นอาหารจานเดียวนะครับร้านเราไม่ได้ขายแอลกอฮอล์นะครับ เหล้ายาปลาปิ้งไม่มีขายนะครับ นะฮะ มีแต่เป็ดนะครับ ขายแต่เป็ดเนี่ยฮะ เป็ดงามๆสวยๆอย่างเงี้ยนะฮะ นี่นะครับ นี่ครับนี่ครับ สวยๆงามๆนะครับ นี่น้ำซุปเราก็พอได้แล้วนะครับ ซุปก๋วยเตี๋ยวนะ เตี๋ยวเนื้อนะ นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ นี่นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ พื้นที่เครื่องดื่มของเราก็มีนะฮะ นี่ก็เป๊ปซี่นะครับ ก็จะเป็นเป๊ปซี่ นะครับ สนใจก็แวะเข้ามานะครับ อ่า อยู่ที่ตั้งอยู่ที่ อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับห่างจากอบตสนมมาประมาณสามร้อยเมตรนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะถ้าเกิดมาจากทางอำเภอสนมนะครับผม เรียนเชิญนะครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดี นะครับมาทานอาหารอร่อยเรายก เป็ดย่าง มาอยู่กลางทุ่งนาเพื่อให้ท่านได้ลองได้กินได้ชิมดูนะฮะ ลองชิมดูนะฮะ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม